สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Buabucha Hahay นะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวเกม Roblox ค่ะ ที่ map Escape Easy Obby ค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ นี่ เขาบอกว่าเป็น Escape แบบ Easy Easy นะคะ ฮึบ อุ้ย ฮึบ อุ้ย มองไม่เห็น ต้องปุ่มกล้องแบบนี้เท่านั้นถึงจะมองเห็นนะคะ ไปกันต่อเลย ฮึบ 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 ลายจุด เป็นลายนะเนี่ย ตรงแบบจุดที่เรากระโดดมันจะเป็นลายลายแบบนี้สวยนะ ชอบลายแบบเนี้ย เออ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 หวาดเสียวหวาดเสียว ได้ achievement นะคะ สีสวย เกินไปไหม เอื้อ ปีนปีนปีน ฟึบฟึบฟึบ แบบนี้มี คิว อาร์ ด้วยนะค่ะทุกคน เราไม่ทำเราเป็นพลเมืองดี ต่อสังคมไทย เอ๊ะ อ๋อ แป๊บ เฮ้ย ได้ด้วยอ่ะ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ หนูชอบแบบนี้ดีนะคะ โครงกระดูก กระดูกน้องหมาชอบกิน โอ๊ะ แอะ เอ้า อ๋อ อ๋อ ตึง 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 แอะ มันเป็นอะไรมาก อ้าว แล้วมันจะหันมาฝั่งนี้อีก นี่ไง อย่างงี้ จะได้เห็น เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม โอเค ฟึบ อ่า ต่อไป ลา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  แอะ เอ้า เอ้า อ๋อ ฝั่งนี้ กระโดดช้าๆ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ไม่ต้องกระโดด ไอติม บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ <laughs> ให้หนูอยากลองตรงนี้ ได้ไหม โอเค อยู่ตรงมุมได้ด้วย ออบบี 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 หนูจะพูดออบบี้ตลอดเวลานะคะ ออบบี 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 โอ้ สวย หนูชอบมากเลยอันนี้ รึบ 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 เราอยู่ stage ที่สามเจ็ด มีน่าจะมีหนึ่งร้อยสิบ stage นะ เร่งมือ เร่งมือ เฮ้อ เออ เออ เอ้ย เอ้ย เกือบตก ดี เอ็น เอ แอะ ตายนะคะ ไปกันต่อ ฮึบ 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 ตอนนี้อยู่ด่านที่สี่สิบสี่แล้วค่ะ ฮึบ ดวงดาว แอะ หมวกหลุด แอะ เค เออโอเค อยู่ด่านที่ห้าสิบสาม สีรุ้ง อุ้ยสายรุ้ง อีอุ้ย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  เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เอาลงมาจากท่อ โอ้โห ท่อ มองไปมองมาแล้วก็ผ่านมาไกลแล้วเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้มีหลายด่านแฮะ โดนัท ยังไม่รู้เราเมื่อไรโยจะมีใจ เมื่อกี้เจอโดนัท ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค อันนี้ อ๋อ ปีนนะคะ ปิ้ว หนูจะลอง ทำบางอย่าง ไม่ได้ ลงใหม่ <laughs> เอื้อ อะ นึกว่าไม่ตาย แอะ อุ้ย เป็นตัวกลมๆเหมือนหนอนเลย ฮึบ เอ๊ะ <laughs> ไม่ทันตั้งอะ แอะ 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 เอาไม่แอะ สีแดง สีเหลือง อันนี้เดานะ เอ๊ะ เออผิดด้านผิดด้านลืมลืม ฮึบ อ้าว เส้นเส้น อยู่ด่านที่ร้อยสี่แล้ว เย้ อุ๊ย อะไรอ่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ